ชุดนี้มีสองออเดอร์ครับ
มียาเส้นไฟแช็กอยู่นะ
กะเพราไข่เยี่ยวม้าหนึ่งไข่เจียว แล้วก็กะเพราไข่เยี่ยวม้าไก่ไข่เจียวสองกล่อง
น้อยเห็นยาเส้นไฟแช็กไหม
อันดับแรกทอดไข่เยี่ยวม้าก่อนครับ
ไม่รู้ว่า
เออไปไป
ผมไม่มีแล้ว
แล้วก็ทำไข่เจียวรอไว้ได้เลยสองใบ
เออกูก็วงมาแต่ตัวนะ
เข้างานไม่เข้าสักที โอ้โหสองแปดยายยายล้วง ใบละ ห้าใบแปดร้อย แปดหกก็ห้าใบแปดร้อย
ถ้าไม่ ถ้าไม่ออกแล้วกูจะหัวเราะให้ฟันหลุดเลย
สองแปดไอ้นี่ของนายกไงเขาไปนี่เมื่อเมื่อเมื่อวดที่แล้วออกหกหนึ่งรถนายกแหละ แต่งวดเนี้ย
ไปไหนซองแปดรถเขาอ่ะ
เออ
รถนายกกันมั้งอย่างนั้น
เที่ยวเที่ยวที่แล้วน่ะเขาไปนู่นไประนองทะเบียนเขาหกหนึ่ง
ราคารถอีกแล้ว
อะไรรู้ออกหกหนึ่งงวดที่แล้วแล้วงวดนี้สองแปด
อืมมาเลย
ตานสองแปดนายก ท้ายรถนายกสองแปด
แต่ที่มาที่มามาจากนายก
เออ
ใบ
ซองแปด
ห้าใบแปดร้อยอ่ะร้านยายล้วงมี
อะไรนั่นแหละ
คืออะไรนายกเข้ามาทำอะไรที่ไหน
รถเขาก็เหมือนรถสมัยก่อนนะ
ทะเบียนรถเขาไปเยี่ยมชาวบ้านที่ตอนนั้นไประนองงวดที่แล้วไประนอง
ตาประยุทธ์ นี่เห็นไหม ประยุทธ์จะไปไหนมันก็ดูเลยรถคันนั้นแหละ แบบเดียวกันนั่นแหละ
ของแอมมาคนเอาไปแล้วแปดแปดน่ะ
ใช่
ของแอมเอาไว้
หลักแปดเบอร์เงินรอบนี้หมดเร็วเร็ว
ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าไม่ใช่แปดแปดไม่มาน่ะอ้วกกันเลยนะเนี่ย
ใช่ที่แบบหัวรอดเลย
มีแต่คนบอกถ้าแปดไม่มานะ
จะมือรวยอ่ะ
จริงเจ้ามือรวยแน่
ใจ
ขนาดยายล้วนนี่ยายล้วนน่ะชุดละแปดร้อยอ่ะสองแปด
ว่าไม่มีข่าว
เหมือนของนั่นราคาอ่ะ
เราจะผัดทีละรอบนะครับ ผัดกะเพราหมูไข่เยี่ยวม้าก่อน แล้วก็กะเพราไก่ไข่เยี่ยวม้า
อืม
ไข่เยี่ยวม้าทอดพร้อมกันเลยสองใบ
กินเก้ากันนักเห็นไหมนะ
หัวเราะไม่หยุด
สองเก้าสองเก้าไหนละสองเก้าน่ะของอะไรก็มาอยู่
มันก็สะใจเลย เห็นใจลุกเลย
บุญจริงบุญจังสุดท้ายของเรา สองเก้าคือชีวิตเนี่ยไม่ออกเลย ตกขึ้นแล้ว แต่ก็เห็นเราบอกว่าสองเก้ามาเลย แล้วแปดแปดนะพี่จ๋าเนี่ยถ้าทำว่านี้ออกแล้วก็จบไปแล้วสองเก้าไม่ต้องเล่นแล้ว
เอาน้ำมันพืช พี่พี่หนึ่งมาให้หน่อยขวดหนึ่ง
ฮะ
น้ำมันพืชขวดหนึ่งพี่หนึ่ง
สิบสิบพี่ พี่อัน
นะครับไข่เยี่ยวม้าสองใบซ่อนไปเลย แล้วค่อยมาแยกทีหลังได้ไม่เป็นไร ไข่เจียวสองใบจบ เอา
เอา
เอาพี่เดียวก่อนพี่เดียวก่อนสองกล่อง
ได้เดี๋ยวพี่เดียวจะเข้าบ้าน
แล้วก็ไอ้น้องแพร น้องแพร
แพรวพี่หนึ่งพี่หนึ่งก๋วยเตี๋ยวน้ำมีข่าวนะ มีข่าวนะก๋วยเตี๋ยวน้ำ
มีขาวไม่มีเอามีขาวไม่ได้ แล้วก็เอาบทที่โก้มาสักครึ่งโลไป เรียบร้อยครับไข่เจียวสองใบ พักไว้ก่อน กะเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้า หมูสับประมาณห้าสิบกรัม กะเพราไข่เยี่ยวม้าเราขายที่กล่องหนึ่งสี่สิบบาทไข่ดาวด้วยก็ห้าสิบบาท
ข้าวไข่เจียวพี่ปุ๊กพี่โก้ด้วย เอาเอาเอา
เอาตักข้าวพี่โก้ได้เลยนะ ข้าวไข่เจียว มีข้าวไข่เจียวเพิ่มอีกหนึ่งจานเราทำคนละกระทะไปเลย
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
พริกขี้หนู
นกหูอย่าเสียงดังนกหู เล้าเป็นเล้า
ตักข้าวพี่โก้เลย
ได้ไปเลย ได้ไปเลย อันตรายแล้วแม่กู ทำไฟใช่ไหมเขาเชื่อนะเอาไฟนะ ไฟยาวได้ก็
ทำอ่อนนะ
เอาไปก็บอกก็บ้าเพื่อนเลย
ไม่ได้
นั่นอะไรก็มาดู
มันบ้าทีเดียว
อืม
ใช้หำอ่อน
แต่ก็บอกจ้าจ้า ทำออกเลยเหรอ
ใช้หำอ่อน
ของของอะไรดีไอแอล
มันเห็นเพศแล้ว
หรอหญิงชายวะ
หญิง
ว้ายหญิงดวงรักตายแน่นอนเลยผู้หญิง ยายดวงรักตายแน่นอนเลย
ไข่เจียวลงได้เลยครับไม่ต้องรอ
อะไร
ไอ อะไรนะหลานหลานในใจชื่ออะไรนะไอ้ผู้ชายอ่ะ
คนไหนอะ
ติโตติโต
ปิโต
ติโตบอกว่าถ้าออกมามันจะฆ่า
อ้าวโหขนาดนั้น
มันมันเป็นลูกของใครกันเนี่ยหลานใจจริงๆเหรอโต
ใช่
ฮะ
ลูกไม่ใช่ไม่ใช่คนแน่คนนี้แน่พี่โต
กะเพราไก่ไข่เยี่ยวม้าครับไก่ใช้ไก่ประมาณห้าสิบกรัม
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ราคาเท่ากันกับกะเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้า
นี่หลานแท้ๆนี่ดีใจอย่างนี้ ลูกหลานแท้
เขาเป็น แบบ ญาติกันเนี้ย
เออ
พ่อแม่บอกแม่อยู่ด้วยกัน
ไม่ได้
โอ้
ตาไปไหนอะไร
ตาย
ตาย
โอเคไหม
เอาทำพริกป่นให้พี่โก้ด้วย
แต่ไม่ชอบกิน
ไข่เยี่ยวม้า กะเพรา โอเคครับไข่เจียวก็เสร็จเรียบร้อย ทำไมครับ
ก็เลยทำได้แต่ไข่เจียวเฉย ได้แต่ต้นหอมผักชี
โอเคเรียบร้อย